สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพทุกท่าน หลังจากที่เที่ยวป่า ล่าสัตว์ชมพันไม้ในป่ากันมามากมายแล้ว วันนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง ตามลุงสองยามและน้องโบ๊ทไปเที่ยวทางเหนือกัน ขึ้นชื่อว่าลำไย ใครๆก็ต้องรู้จักและก็เคยรับประทานบางคนก็ชื่นชอบ ลำไยเป็นผลไม้ที่มีรสหวานจับใจ ลำไยที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นของจังหวัดลำพูนหรือไม่ก็เชียงใหม่แล้วนะครับ ทีนี้ ลุงยามจะพาไปเที่ยวสวนลำไยแห่งหนึ่งเอ่ออยู่ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน ทำไมถึงพามาเที่ยวสวนนี้เอาไว้ให้น้องโบ๊ทเปิดเผยก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นลุงสองยามจะพาไปชมสวนที่ชื่อว่าไร่ศานติสุข ที่อำเภอลี้ลำพูน ลองไปชมกันเลยครับ เป็นลำไยพันธุ์ที่เขาเรียกว่าพันธุ์อีดอ ริเริ่มทำกันมาหลายปีแล้วครับ นับจะสิบปีขึ้นไปดูลำต้นครับทรงพุ่มสวยต้นใหญ่ รสชาติก็ก็พันธุ์อีดอแล้วครับแล้วก็ลำไยก็ต้องมีรสแบบลำไยรสหวาน หวานมาก <laughs> ครับเรามีระบบน้ำให้ เรียกได้ว่าดินดีน้ำอุดมสมบูรณ์ มีน้ำไหลผ่านตลอดปี ผลผลิตปีนี้เก็บได้แล้วนะครับ ท่านจะเห็นในภาพว่ากำลังตัดแล้วก็คัดสรรจัดลงกล่อง เพื่อจำหน่าย บรรยากาศดีครับอยู่ท่ามกลางหุบเขาอากาศก็ดีด้วย ทางเหนือนี่อากาศดีอยู่แล้วอากาศค่อนข้างจะเย็นสบาย เป็นไงครับ ผลลำไยของเราก็ดกลูกสวย รสหวานหวานแบบลำไยต้องเน้นนะหวานแบบลำไยไม่หวานเป็นแบบอย่างอื่น ไร่ศานติสุขนะครับก็อย่างที่บอกแล้วทำไมถึงอยากจะให้ไปชม หรือว่าอุดหนุนลำไยในไร่ศานติสุข เอาไว้สอบถามจากน้องบอสนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันให้เกิดความอยากรู้อยากเห็น อีกหน่อยจะมีอะไรดีๆติดตามมาด้วย โชคดีนะครับขอบคุณครับ